สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเอมมี่วันนี้ เดี๋ยวเราไปตะลุยโจทย์ข้อสอบเตรียมอุดมกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ มาดูข้อสอบ Error Identification นะคะ เขาจะให้เราหา เป็น absent จึงจะถูกต้องนะคะ ค่ะ หวังว่าเด็กๆจะได้ประโยชน์จากการติวของคุณครู หากอยากได้โจทย์ที่เน้นๆ เพื่อสอบเข้าเตรียม ก็ดูที่หนังสือของคุณครูได้เลยนะคะ